เห็นหรือเปล่าพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ แนวทางฮานอย วันนี้ มันลงคลิปบ่ได้พี่น้อง ผมก็เลยมาทำอันนี้ครับ ถ่ายทอดสดเอาครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านเลยครับพี่น้อง นี่แนวทางฮานอยวันนี้ เลขวิ่งมี 9 กับ 6 ครับผม หลัก 6 คู่แรกก็ 60 ครับ หลัก 6 คู่ 2 ก็ 61 หลัก 6 คู่ 3 ก็ 62 ครับผม หลัก 6 คู่ 4 ก็ 67 หลัก 6 คู่ 5 ก็ 68 ครับผม ไปหลัก 9 หลัก 9 ก็ 90 ครับคู่แรก คู่ 2 ก็ 91 ครับผม คู่ 3 ก็ 92 ครับ คู่ 4 ก็ 97 ครับผม คู่ 5 ก็ 98 มันลงทำคลิปลงบ่ได้ครับพี่น้อง มันไม่ขึ้น ผมก็เลยมาทำแบบนี้แหละครับ ไลฟ์สดเอาครับ นี่ครับ แนวนอนก็ตั้งไม่เป็นอีก <laughs> นี่ตั้งตรงไหนไม่รู้ หมุน เดี๋ยวผมลองกดดู ขอบคุณเด้อครับที่มารับชมครับ นี่ชัดหรือเปล่าไม่รู้ ดูย้อนหลังก็ได้ครับพี่น้อง ผมไม่มีเวลามาก ทำงานด้วยครับผม นี่ให้ดูเต็มๆ ครับ เดี๋ยวผมขยายดู เอาขนาดนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เลขวิ่งก็มี 9 กับ 6 ครับ นี่หลัก 6 ก็ 60 61 62 67 68 แนวนอนผมตั้งไม่เป็นครับ ได้เป็น บ่ได้ครับพี่น้อง นี่หลัก 9 ก็ 90 91 92 97 98 ครับผม ขอบคุณเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ขอบคุณที่รับชมทุกท่านเลยครับผม เอาแบบสั้นๆ ครับ 2 นาทีพอ เดี๋ยวดูย้อนหลังเอาก็ได้ครับพี่น้อง ผมทำงานด้วยครับพี่น้อง ชัดอยู่ นี่ ชัดนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงหน้าปกให้ครับพี่น้อง มันลงคลิปบ่ได้ เป็นอะไรไม่รู้ กดก็ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อ ดูย้อนหลังเอาพี่น้อง แค่นี้แหละ สวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ <coughs>